สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้จะเป็นการใช้สูตรครบ บนแล้วก็ล่างนะสามสูตรด้วยกันมาเปรียบเทียบคือเรียกว่ากระทบนะคะบนล่าง ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่จะทำการกระทบนะทั้งสามสูตรนี้แยกออกเป็นอย่างไร ความจริงแล้วเส้นนี้คือสูตรที่หนึ่ง อันนี้คือสูตรที่สอง อันนี้คือสูตรที่สามนะคะจะมีอยู่สามสูตร สามสูตรนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้แยกสามารถย้อนสถิติขึ้นไปได้อีกประมาณ หกถึงเจ็ด งวดด้วยกัน แต่ดิฉัน ย่อลงมานะ ถอยหลังลงมาคำนวณเปรียบเทียบ เพราะว่าเปรียบเทียบมันใช้สามสูตร มันจะเยอะเกินไป ดังนั้นดิฉันจะถอยหลังให้ดูเป็นตัวอย่าง สองงวดนะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก เก้าหกสอง และ ศูนย์ศูนย์ ว่าสูตรแรกสูตรที่สอง สูตรที่สามนี่เป็นลักษณะยังไงอ่ะเรามาดูนะคะ สูตรที่หนึ่งเส้นด้านบนเนี่ยสูตรที่หนึ่งตรงนี้ใช้หลักร้อยรวมกันสองครั้ง สอง เก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปด อันนี้บวกหนึ่ง ทั้งนั้นทั้งนั้นนะบวกหนึ่ง หกครั้ง เก้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะอันนี้จะเป็นสมการบนล่างคือ two way นะอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างหรืออาจจะมาทั้งบนล่างในอดีตก็แล้วแต่ พอมาสูตรที่สองค่ะ สูตรที่สองหลัก ตรงนี้นะหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามเดินหน้าไปสี่และห้า ห้าบวกสามนะคะก็ได้แปดเดินหน้าไปเก้าและศูนย์อ่ะเราพักไว้อันนี้สูตรที่สอง แล้วสูตรที่สามล่ะคะ สูตรที่สามนะเนื่องจากตรงนี้เดี๋ยวมันขีดไม่ได้ฉันก็มาเขียนตรงนี้ไม่งงนะคะหลักร้อยบวกหลักสิบล่างนะคะเก้าบวกศูนย์ก็ได้ อ่าเก้าเดินหน้าไปศูนย์ หนึ่ง สอง สองบวกสองได้สี่เดินหน้าไปห้าและห้าบวกสองได้เจ็ด ก่อนที่จะทำการกระทบมาตรงนี้นะดิฉันต้องบอกก่อนนะว่า บางคนอาจจะหาหลักหน่วยล่างไม่เจอนะคะหลักหน่วยล่างเนื่องจากว่าเป็นคลิปสั้น มันไม่ถึงสามนาทีเขาปรับไปอยู่ในแผนกของ short short หรือว่าคลิปวิดีโอสั้น ดังนั้นให้ให้ไปจิ้มตรงหัว เวลาดู จิ้มตรงเรียกคำว่า short นะคะอ่า short short นั่นแหละนะคะแล้วก็ หลักหน่วยล่างจะไปอยู่ใน short นะคะเพื่อนๆ อ่าทีนี้เรามาดู เราจะมาทำการกระทบดู แปดมีอยู่สองนะคะดิฉันจะเอาแค่สามสูตรกับสองสูตรมาวางไว้ แปด มีอยู่สองสูตรเอาไว้ด้านข้างล่าง เก้ามีอยู่หนึ่ง สอง สามนะคะไว้ข้างบนศูนย์ มีอยู่หนึ่ง สอง สามค่ะหนึ่งมีอยู่หนึ่ง สอง สามอ่ะมีสามเยอะด้วยนะคะสองมีอยู่หนึ่ง มีอยู่สองนะสองมีอยู่สองวางไว้ สามมีอยู่หนึ่งสอง ใช่ไหม สามมีอยู่สอง สี่ มีอยู่สามนะคะ แล้วก็ อืม ห้ามีอยู่สอง อ่ามันก็จะแยกความสำคัญออกเป็นดังนี้นะถ้าสมมุติว่า เราแยกไม่ได้ใช่ไหม มันออกศูนย์ สี่ สี่และสาม สอง ตรงเส้นประกอบด้านบนนะคะก็จะเป็นมาศูนย์กับสี่ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ สี่ สี่นะที่มานะคะอ่าความจริงแล้วมันมีข้างล่างด้วยสาม สองแต่ว่าเวลาเราจับเราก็จะเอาแค่ตัวเด่นแต่ถ้าใครเอาตัวเด่นมาจับกับตัวรองอย่างนี้มันก็ได้แต่มันจะเยอะไปเราก็ดูที่เส้นด้านบนนะคะ เส้นด้านบนก็จะได้แค่แผนกบนนะ อันนี้ถ้าเราตามกระทบเขาก็จะมาแค่แผนกฝั่งบนอันนี้เข้าใจนะคะแต่ว่าเป็นสมการ two way นะ ทีนี้เรามาดูของงวดถัดไป ศูนย์บวกศูนย์นะ สมัยก่อนจริงๆแล้วนี่ฉันก็จะใช้สูตรกระทบเป็นหลัก ซึ่งจะแยกออกเป็นแผนกบนแผนกล่างถ้าใครเคยติดตามมาตั้งแต่คลิปวิดีโอเก่าๆแต่ว่าคลิปเหล่านั้นน่ะได้ถูกลบไปเรียบร้อยแล้ว จะมีที่แบบว่ากระทบแล้ว เข้าเลย ชุดเดียวโดดๆ <laughs> อ่ะถ้าใครเคยติดตามในช่วงนั้นนะถ้าใครเคยเห็นบอกว่าเห็นด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเขาจะว่าดิฉันเป็นคนโม้นะ กระทบแล้วไม่เข้าสักตัวก็มีนะ เออ อ่ะ เดี๋ยวจะว่า ยกยอหอ <laughs> ยกยอหางตัวเองนะอ่ะดิฉันเป็นคนนะยกเดี๋ยวบอกว่ายกยอตัวเองมันก็ไม่ดีไม่งามแต่ว่าการที่ดิฉันพูดอะไรแทรกลงไประหว่างการคำนวณเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะสำหรับช่องดิฉันนะคะ ถ้าใครฟังแล้วเนี่ย ไม่ชอบประการใดนะ กรุณาเลื่อนผ่านนะคะดิฉันก็ขอขอบพระคุณมากที่แค่แวะเข้ามาดูมาชม ดิฉันไม่ได้ซีเรียสซีเรียสนะซีเรียส <laughs> พูดผิดพูดถูกนะคะดิฉันไม่ได้เครียดในเรื่องของที่ว่าใครจะมาดูมาชมแล้วตำหนิอะไรยังไงถือว่าเป็นเรื่องปกติมากบนสังคมปัจจุบันนะคะไม่ว่าสื่อต่างๆแพลตฟอร์มต่างๆหรือว่าของคนอื่น นะที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆดิฉันเคยไปเป็นผู้ติดตามแล้วตอนนี้ดิฉันเข้าใจโลกทัศน์ได้มากขึ้นนะมาเรากลับย้อนมาเมื่อกี้นะคะ หลักร้อยสองครั้งนะเนื่องจากเป็นเลขศูนย์เราดึงมาเลยศูนย์เดินหน้าไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะพักไว้สมการที่หนึ่งพักไว้ สมการที่สอง ตรงนี้เส้นที่สองหลักร้อยบวกหลักหน่วยบน ศูนย์บวกสี่ได้สี่อ่า สี่บวกสองได้หกนะเดินหน้าไปเจ็ด แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งเดินหน้าไปสองและสามอ่ะเราพักไว้ค่ะ ส่วนสูตรที่สามคุณผู้ชมหลักร้อยบวกหลักสิบล่างศูนย์บวกสาม ศูนย์บวกสามนะ ได้สามเดินหน้าไปสี่ ห้า หก หกบวกสองได้แปดเดินหน้าไปเก้าและเก้าบวก เดินหน้าไปเก้าและเก้าบวกสองก็ได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งอ่ะทีนี้ มันไม่มีพื้นที่เนาะฉันก็จะขออนุญาตเอามาตรงข้างๆนี้นะ อ่ะ อ่ะทีนี้มาช่วยกันดูนิดนึงนะคะ ศูนย์อ่ะมีอยู่หนึ่งตัวดิฉันอาจจะมองผ่านดิฉันอาจจะไม่เขียนนะ ทีนี้ก็มีเลขหนึ่ง หนึ่งมีอยู่สามสูตร สอง มีอยู่สองสูตร สาม มีอยู่สามสูตร สี่ มีอยู่สี่สูตร ห้า หนึ่ง สอง ห้า มีอยู่สองสูตร หก มีอยู่ สามสูตร และ แปด มีอยู่สองสูตรนะคะ ดูไปก็อิสมึนนะคะ อิสมึน อิสงงนะแปลว่าอะไรคะ ไม่รู้เหมือนกันล่ะเป็นสะเบื้องสะเจิงนี่แหละจ้านะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นตัวเด่นเราก็จะได้แผนกตามนี้นะ แต่ดิฉันจะจับเป็นเป็นเป็นคู่สองตัวเป็นตัวโต๊ดแล้วคุณอาจจะเอาตัวข้างล่างมาเป็นคู่จับอย่างนี้ก็ได้สมมุติอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ากรณีออกเบิ้ลออกหามก็คือแล้วไปนะ แล้วไปหรือว่าแล้วจาดนะ แล้วจาดแปลว่า ไม่ได้เลยนะคะแล้วจาด <laughs> ภาษาวันละคำวันนี้เสนอคำว่าแล้วจาดแล้วจาดแปลว่าไม่ได้ หนึ่งสามนะคะ เหลืออีกกี่งวดเพื่อนๆสามงวดนี้ขอให้ปังเถอะหน่อยเถอะนะ อ่า งวดนี้น้องๆเขาหมุนแรงอยู่นะคะ หมุนคลาดเคลื่อนอยู่ไม่มีเลขหกใช่ไหม แต่ที่ไหนได้นะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งหก สามสี่ สามหก และสี่หก ถ้าเป็นคู่โต๊ดก็อาจจะเป็น x x x อย่างนี้นะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าสมมุติว่าสามตัวบนอย่างเงี้ย เราก็เอาสองห้าแปดเนี่ยใส่ แต่ถ้าดิฉันจับสามตัวบนนะดิฉันจะเซ็น สองหนึ่งสาม ปากกาก็ไม่ออกนะ แบตหมดหรือเปล่า สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งหก สองสามสี่ สองสามหก สองสี่หก ห้าหนึ่งสาม ใครจะเอาอะไรนะ อ่า ไม่พอเขียนนะคะคุณผู้ชม เขียนตรงนี้แล้วกันนะ แปด หนึ่งสาม แปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งหก แปดสามสี่ แปดสามหก แปดสี่หก อ่ะ อันนี้คือจับคู่เซตแบบ แต่เป็นแผนกบนล่างนะ แต่จะจับทั้งสามตัวและสองตัว ถ้าใครบอกว่าเยอะเกินไปคุณก็ต้องหาเด่นเอานะคะ เนี่ย ภายในนี้คุณรักตัวไหน สมมุติคุณรักเลขอะไรคุณก็วงเอาเลยนะ คุณรัก คุณรักเลขหนึ่ง คุณก็เลือกเอาเฉพาะอันที่มีเลขหนึ่ง คุณรักเลขอะไรคุณก็เลือกเอาเฉพาะเลขนั้นๆนะ ให้ ให้ ให้หาตัวเลขที่รักก่อนนะคะ รักชอบตัวไหนก็ว่ากันไปนะ โอ้ยอย่างนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางและสมการเท่านั้น ดังนั้นโปรดรับชมอย่างใช้สตินะ อ่า แคปเจอร์นะคะ หรือท่านไหนที่ดูแล้วอยากจะแยกใช้ก็ได้นะ ดิฉันไม่ใช้ทั้งสามอ่ะ ดิฉันจะเอาสูตรแรกสูตรเดียวอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็นำไปพิจารณาอย่างไร อันนี้ก็สุดแต่ความจำนงนะ อันนี้นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ก็ใกล้เทศกาลละ หลายเทศกาล ลอยกระทง คริสต์มาส ปีใหม่นะ แต่อย่างไรทุกวันก็เป็นเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ขอขอบพระคุณมากที่รับชม สวัสดีค่ะ